ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวประสบการณ์หลอนที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณแนนครับ คุณแนนเล่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสมัยเราอยู่มัธยมต้น นี่ก็ผ่านมาเกือบสิบปีได้แล้ว บ้านเราอยู่ตอนล่างของทางภาคใต้ ในช่วงวันหยุดแม่และบรรดาญาติๆเรามักจะพากันไปเที่ยวต่างจังหวัด มีอยู่ครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่เราทุกคนไม่เคยลืม ในครั้งนั้นเนี่ย มีเราแม่น้าหญิง แฟนของน้าหญิง และก็น้องชายของเรา จะไปเที่ยวจังหวัดชัยนาทและชัยภูมิกัน ไปโดยรถกระบะสี่ประตูแบบมีแคปหลัง ระหว่างการเดินทางขาไปก็ไม่มีอะไร ราบรื่นปกติดี แต่เรื่องมันเกิดขึ้นตอนขากลับนี่แหละ ในตอนนั้นเราไม่แน่ใจว่าเราอยู่จังหวัดไหน เพราะมันดึกและมืดไปหมด ระหว่างทางนะเราก็เกิดปวดฉี่ขึ้นมา ก็ต้องหาแวะปั๊มน้ำมัน พอถึงปั๊มทุกคนก็ลงกันไปเข้าห้องน้ำ ยกเว้นเราคนเดียวที่ไม่ปวด ก็นั่งรออยู่ในรถคนเดียว สักพักหนึ่งเนี่ย เรารู้สึกว่ากระบะหลังเนี่ยมันยุบตัวลง เหมือนเวลามีคนขึ้นรถ เราก็ไม่ได้เอะใจอะไร คิดว่าใครสักคนคงขึ้นหลังกระบะเพื่อมาเอาของ เราก็ไม่ได้หันไปดูนะ สักพักแม่น้องเราและแฟนน้าหญิงก็ขึ้นมาบนรถ ตามหลังมาด้วยน้าหญิง มีสีหน้าที่แตกตื่นตกใจ เหมือนกับว่าเพิ่งหนีอะไรมา แฟนน้าหญิงเป็นคนขับ น้าหญิงนั่งหน้าข้างคนขับ ส่วนเราและคนอื่นๆก็นั่งแคบหลัง พอปิดประตูรถ น้าหญิงก็บอกแฟนให้รีบออกรถทันที พอออกมาจากปั๊มได้สักระยะเราก็ถามน้าหญิงว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรกัน น้าหญิงก็เล่าว่า ตอนที่ไปเข้าห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำน่ากลัวมาก แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะก็มีแม่เรามีน้องชายเราเข้าไปด้วย ก็เข้ากันไปคนละห้อง แล้วทุกคนก็ออกมาก่อน ระหว่างนั้นน้าหญิงก็มองจากช่องด้านล่างของประตูห้องน้ำ แสงมันสาดเข้ามาทำให้เห็นว่ามีขาคนเนี่ยเดินผ่านห้องน้ำไป น้าหญิงก็ทักเพราะคิดว่าเป็นเรา แต่กลับไม่มีเสียงตอบ ทีนี้ก็เริ่มตกใจแล้ว แต่พอออกจากห้องน้ำมาเนี่ย ปรากฏว่าห้องน้ำที่เข้าไปเนี่ยเป็นห้องสุดท้ายแล้ว ซึ่งคนจะเดินผ่านไปเพื่ออะไร เดินไปก็เป็นกำแพงแล้ว ทำไมถึงไม่เดินกลับมา แต่ว่าเดินหายไปเฉยๆ เหมือนว่าเดินทะลุกำแพงไป ตอนที่น้าหญิงเล่าอยู่นั้นรถก็ห่างจากปั๊มน้ำมันมามากแล้ว แฟนน้าหญิงก็เลยขับเลนซ้าย และก็มีกระบะคันหนึ่งแซงมา ในจังหวะนั้นเนี่ยทุกคนเห็นว่าที่ท้ายรถกระบะคันที่แซงมา มีเด็กคนหนึ่งหน้าขาวซีด มองมาที่รถเรา ทุกคนก็ตกใจมากไม่รู้ว่าผีหรือคน ตอนนั้นเรานี่หลับตาปีเลย ไม่กล้าแม้แต่จะมอง ปกติเวลาไปไหนแบบนี้ถ้าเห็นอะไรโบราณเขาไม่ให้ทัก พอเห็นแบบนั้นทุกคนก็เลยคิดกันไปว่า เขาคงตามมาจากปั๊ม แต่ไปอยู่ที่รถคันนั้นคงไม่มีอะไรแล้ว แต่มันไม่จบแค่นั้น เพราะความจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมามันอยู่คันเราต่างหาก คือเราชอบมองกระจกกลาง ชอบส่องดูหน้าตาตัวเอง ดูดูอยู่ รู้สึกเหมือนเห็นผมคนปลิวที่หลังกระบะ ทีแรกก็คิดว่าคงจะตาฝาด ก็เลยไม่ได้บอกใคร กลัวจะโดนดุ แต่กลายเป็นว่าเราไม่ได้เห็นแค่คนเดียว เพราะตอนนี้ทุกคนเห็นเหมือนกันหมด ก็นั่งนิ่งกันหมดเลย แฟนน้าหญิงเริ่มพูดออกมาก่อน เท่านั้นแหละ ที่เหลือก็หันไปดูหลังรถ เห็นกันหมด ตกใจกันมาก แต่ไม่แตกตื่นนะ ลักษณะก็คือเป็นผู้หญิง นั่งหันข้างอยู่หลังกระบะ ผมยาวปลิวตามลม เห็นแค่นั้นเลย ก็ไม่กล้าหันไปมองอีก ก็ขับไปจนเกือบถึงเขตจังหวัดบ้านเราแล้ว ตอนนั้นก็ใกล้รุ่งเช้าแล้ว ประมาณตีห้า เราก็คิดว่าไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ เขาคงไปแล้ว แต่ไม่ เราหันไปมองก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ทีนี้แฟนน้าเราก็ตัดสินใจเลี้ยวเข้าวัดไปเลย พอจอดในเขตวัดปุ๊บ เราแม่และน้อง พากันรีบลงจากรถไปอยู่ใกล้พระพุทธรูปเลย ทีนี้เรากับแม่หันกลับไปมองที่รถ เห็นเลยว่าเขาลงจากรถ เป็นเงาดำๆชัดเจนมาก มาเดินวนอยู่รอบรถอยู่อย่างนั้น ทำให้พวกเราไม่กล้ากลับขึ้นไปที่รถ ต้องรอกันอยู่ตรงนั้นจนหกโมงเช้า แล้วทุกคนก็รีบไปหาหลวงพ่อ ไปถวายสังฆทานให้เขา พอถวายเสร็จเราก็สบายใจแล้ว คิดว่าเขาคงได้รับบุญกุศลแล้วก็คงจะไปแล้วล่ะ จากนั้นก็ขับรถกลับบ้านกัน แต่วันต่อมา แฟนน้าหญิงก็ขับรถคันเดิมไปทำธุระ ปรากฏว่ามีสิบล้อมาชนที่ท้ายกระบะยับเยิน แต่โชคดีที่แฟนน้าหญิงปลอดภัยไม่เป็นอะไร แต่หลังจากนั้นแฟนน้าหญิงก็ไม่ใช้รถคันนั้นอีกเลย อุบัติเหตุครั้งนั้นจะเกี่ยวอะไรกับผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้ และนี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์หลอนจากคุณแนนครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเนเน่ครับ คุณเนเน่เล่าว่า เราชื่อเนเน่ ตอนนี้อายุสิบเจ็ดปีกำลังเรียนอยู่ชั้นม ห้า เนเน่ทำงานเสริมเป็นนักร้องตามวงดนตรีต่างๆด้วย ซึ่งการเป็นนักร้องเนี่ยแน่นอนว่าส่วนใหญ่จะเป็นงานกลางคืนทั้งนั้น และมักจะต้องเจอเรื่องแปลกๆอยู่บ้าง อีกอย่างหนึ่งเนเน่เป็นคนมีเซนส์ ที่รู้ว่าตัวเองมีเซนส์ก็ตอนไปดูดวงเมื่อต้นปีสองห้าห้าแปด หมอดูเขาทัก เรื่องที่จะเล่านี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ วันนั้นเนี่ย เนเน่มีงานร้องเพลงที่อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่เป็นวัดแห่งหนึ่ง พอเลิกเรียนกลับบ้านมาเนเน่ก็อาบน้ำแต่งตัวรอพี่ๆนักดนตรีมารับ พอรถไปถึงที่งาน เนเน่เปิดประตูก้าวขาลงจากรถ พอเท้าเนเน่สัมผัสกับพื้นเท่านั้นแหละ เนเน่รู้สึกขนลุกขึ้นมาทั้งตัว ทั้งๆที่ตอนนั้นอากาศก็ไม่ได้หนาวอะไร แถมยังรู้สึกหายใจไม่โล่งอีกด้วย มันแน่นๆหน้าอกจุกๆยังไงบอกไม่ถูก แต่เนเน่ก็ยังทำตัวปกติเหมือนเดิม จนเวลาผ่านไป ใกล้เวลาที่ต้องขึ้นแสดงแล้ว นักดนตรีก็ขึ้นไป standby ไปไหว้ครูกัน จนนักดนตรีเริ่ม test เสียงกันแล้ว ส่วนเนเน่แต่งตัวเพิ่งเสร็จและกำลังนั่งหลับตาไหว้ครูอยู่ แต่มันมีอยู่แวบหนึ่ง มันเหมือนมีเสียงเป็นเสียงผู้ชายแก่ๆ น่าจะอายุราวๆเจ็ดสิบห้าขึ้นไปได้ คือเป็นเสียงแหบๆแห้งๆหลอนๆอย่างบอกไม่ถูก เสียงนั้นเนี่ยพูดว่า ออกไป ออกไป พูดซ้ำๆอยู่สองสามครั้ง เนเน่ก็ลืมตาขึ้นมา คือมั่นใจว่าไม่ได้หูแว่วหูฝาดแน่นอน เพราะแถวนั้นไม่มีชายแก่เลย แล้วอีกอย่าง เสียงนั้นมันเหมือนเสียงที่มาพูดอยู่ข้างๆหูของเนเน่ ตอนนั้นเนเน่เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว รู้สึกว่าคืนนี้ต้องมีเรื่องประหลาดๆเกิดขึ้นแน่นอน แล้วมันก็เป็นจริงตามที่คาดเอาไว้ หลังจากที่เทสเสียงเรียบร้อยแล้ว นักร้องกำลังจะขึ้น ซึ่งเนเน่ขึ้นร้องเป็นคนแรก ตอนแรกที่ test เสียง test ไมค์ทุกอย่างก็ปกติดีหมด เสียงดีหมด แต่พอเนเน่หยิบไมค์กำลังจะก้าวขึ้นเวที อยู่ๆไมค์ทุกตัวที่เปิดอยู่ก็หอนพร้อมกันทั้งหมดเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ทั้งที่ตอน test เสียงก็คือปกติหมด ทีนี้พวกเราก็เลยปิดไมค์ทุกตัว แล้วก็ลอง test เสียงใหม่ ก็คือเหมือนเดิม เสียงดี เสียงปกติ แต่พอดนตรีเล่น ไมค์กลับหอนขึ้นมาพร้อมกันทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นไมค์ร้อง ไมค์คอรัส หอนจนเล่นไม่ได้ พวกเรานักร้องนักดนตรีก็เริ่มรู้สึกไม่ดีละ ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร พวกเราก็ไหว้เจ้าที่ขออนุญาตเรียบร้อยตามปกติ แต่ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ เนเน่ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ ขณะที่เจ้าของวงกำลังเดินลงไปคุยกับเจ้าภาพ เนเน่ก็นั่งเล่นมือถือไป แต่ว่าอยู่ๆเนี่ย หางตาของเนเน่กลับไปสะดุดกับบางสิ่งบางอย่างเข้า คือตรงที่พวกเราตั้งเวทีเนี่ยจะมีต้นไทรใหญ่ๆอยู่ คือใหญ่มากๆ แล้วหางตาของเนเน่มันดันไปเจอกับผู้ชายแก่ๆคนหนึ่ง ตอนแรกก็เห็นไม่ค่อยชัด เลยหันหน้าไปจ้องเลย และสิ่งที่เห็นเนี่ยคือผู้ชายแก่คนนั้นยืนอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ร่างท้วมๆผิวคล้ำ มีสีหน้าโกรธเคืองมากๆ ที่สำคัญ เขามองและชี้ไปที่หน้าของเนเน่ เนเน่มั่นใจว่าเขาไม่ใช่คนแน่ๆ ก็เลยรีบหันหน้าหนี ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือต่อ ทำเหมือนไม่เห็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ตอนนั้นมือสั่นตัวสั่นไปหมดแล้ว แล้วเสียงนั้นมันก็กลับมาอีกครั้ง เขาพูดว่า กูบอกให้ออกไป ทำไมพวกมึงยังไม่ไป ออกไป ออกไป เสียงผู้ชายแก่ๆแหบๆพูดข้างหูเนเน่ เนเน่ก็เลยชำเลืองมองจากหางตา ไปเห็นเท้าคนแก่ๆ ซึ่งตอนนี้เขามายืนอยู่ข้างๆแล้ว เป็นเท้าซีดๆ มีแผลเน่าๆ มีน้ำหนองไหลแบบสกปรกสกปรก เนเน่ตัดสินใจเอาไงเอากัน เงยหน้าขึ้นไปมองเลย จังหวะที่มันจะเงยหน้าขึ้นมองเนี่ย หน้าของผู้ชายแก่คนนั้นก็เข้ามาประกบแบบตาต่อตากับเนเน่ แล้วคือตาคู่นั้นเป็นแววตาที่น่ากลัวแบบอธิบายไม่ถูก มันน่ากลัวมากๆ เนเน่ก็ร้องกรี๊ดออกมาแบบสุดเสียง กรี๊ดแล้วยกมือไหว้ หลับตาปี พร้อมกับพูดว่า ขอโทษค่ะ พวกเราขอโทษ พวกเราจะไปแล้วค่ะ ขอโทษค่ะ ทีนี้เนี่ย พี่ๆน้องๆนักร้องนักดนตรีต่างก็วิ่งแห่กันเข้ามาถามเนเน่ว่าเป็นอะไร เนเน่ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังตั้งแต่ที่มาถึงที่งาน สรุปเจ้าของวงก็เลยไปเจรจากับเจ้าภาพ และเหมือนว่าทางเจ้าภาพเขาคงจะรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยบอกให้ยกเลิกงานวันนั้นไป แล้วเลื่อนไปอีกสองวัน โดยเปลี่ยนสถานที่ใหม่ ซึ่งพอเปลี่ยนที่จัดใหม่ทุกอย่างก็ปกติดี ร้องได้เล่นได้ เรื่องของเนเน่อาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง หากเจ้าที่เจ้าทางเขาไม่อนุญาตแล้ว เราก็อย่าไปรั้นเขาเลย เนเน่ยังนึกภาพไม่ออกเลยว่า ถ้าวันนั้นเนี่ยฝืนเล่นต่อไปในคืนนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง และนี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์หลอนจากคุณเนเน่ครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเตี้ยครับ คุณเตี้ยเล่าว่า เตี้ยเป็นคนภาคอีสาน เมื่อประมาณห้าปีที่แล้วได้กลับไปเยี่ยมบ้านที่ภาคอีสาน ด้วยความที่ไม่ได้กลับบ้านเกิดมานานมาก ทำให้เตี้ยตะเวนไปเยี่ยมเพื่อนๆญาติๆตามหมู่บ้านต่างๆแทบจะทุกวัน จนมีวันหนึ่ง เตี้ยให้พี่ชายคนรองขับรถพาไปเยี่ยมย่า และบรรดาอาอาที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างไปราวห้ากิโลเมตร ตอนแรกพี่ชายก็บ่น บอกเอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหม นี่ก็สี่โมงเย็นแล้ว เวลาเตี้ยไปหาเพื่อนหาย่าชอบติดลม พี่ไม่อยากขับรถตอนกลางคืน ไฟหน้ารถมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยสว่าง พี่ชายคนรองเตี้ยบ่นซะยาว เตี้ยก็เลยบอกกับพี่ชายว่า ถ้าไม่พาไปเนี่ย งั้นเอากุญแจรถมาเตี้ยไปเองก็ได้ ถ้าเมาแล้วขับอย่ามาบ่นทีหลังละกัน พอพูดจบ ทั้งแม่ทั้งพี่ชายรีบร้องห้ามใหญ่ บอกห้ามไปคนเดียว มันอันตราย เดี๋ยวนี้บ้านเราไม่เหมือนเมื่อก่อนหรอก สุดท้ายพี่ชายคนรองก็ต้องขับรถไปส่งเตี้ยจนได้ เตี้ยนั่งหน้าข้างพี่ชาย ตาก็มองสองข้างทางที่เปลี่ยนไปมาก ถนนเส้นที่พี่ชายพามาเนี่ยเป็นเส้นทางลัด เป็นถนนดินทรายที่ชาวบ้านเขาใช้เวลาไปไร่ไปนา สองข้างทางที่เตี้ยจำได้มันเคยเป็นไร่มันสำปะหลังมาก่อน แต่ตอนนี้เป็นไร่อ้อยแทน เตี้ยก็ชวนพี่ชายคุยไปเรื่อย แต่ส่วนมากพี่ชายจะตอบมาแค่อือๆเท่านั้น และก็บอกซ้ำๆอยู่นั่นแหละว่า อย่าอยู่นานนะ ไฟรถไม่ค่อยดี พี่อยากกลับก่อนค่ำ เตี้ยก็ตอบไปส่งๆจ้าจ้า แต่ก็คิดในใจว่าอะไรวะ นี่ก็สี่โมงเย็นแล้ว ถ้ากลับก่อนค่ำก็หกโมง แค่สองชั่วโมงจะไปทำไม ยังไงก็ต้องมีสามทุ่มอย่างต่ำล่ะ และก็จริงอย่างที่คิดไว้ เตี้ยคุยกับเพื่อนๆกับญาติๆยิ่งดื่มด้วยยิ่งติดลม ล่วงเลยไปจนเกือบสี่ทุ่ม ซึ่งพี่ชายนี้ก็เร่งทุกครึ่งชั่วโมงว่ากลับเหอะกลับเหอะ จนแกหยุดเร่งเพราะคงเบื่อ จนเริ่มจะดึก เตี้ยถึงได้ชวนพี่ชายกลับ ขากลับ กว่าเราสองพี่น้องจะออกจากหมู่บ้านของย่าก็สี่ทุ่มเข้าไปแล้ว ย่ากับญาติๆก็ชวนนอนด้วย แต่เราสองพี่น้องไม่อยากนอน เพราะแค่กลับบ้านดึกแม่คงบ่นหูชาแล้ว ขอบอกก่อนเลยว่าแถวบ้านนอกเนี่ย เลยสองทุ่มไปแล้วจะเงียบมาก ยิ่งสี่ทุ่มไม่ต้องพูดถึง เรานั่งรถกันมาเงียบๆเงียบจนเตี้ยทนไม่ไหว สองข้างทางที่เป็นไร่อ้อยตอนกลางวันเนี่ยว่าน่ากลัวแล้ว ตอนกลางคืนนี่น่ากลัวยิ่งกว่า แถมเป็นถนนดินทราย ทำให้พี่ชายขับรถช้าอย่างกระเตาคลาน บรรยากาศมันวังเวงมาก จนต้องหาเรื่องคุยกับพี่ชาย เราก็พูดขึ้นมาว่า ไร่อ้อยเยอะขนาดนี้หนูคงเยอะด้วยเนาะ พี่ชายก็ตอบมาคำเดียวอึ้ม แล้วอ้อยมันได้ราคาดีหรอ ทำไมใครๆถึงเลิกปลูกมันสำปะหลังมาปลูกอ้อยแทน พี่ชายก็ตอบสั้นๆเหมือนเดิม อืม ตอนนี้เตี้ยก็เริ่มโมโหพี่ชายละ ถามอะไรก็แค่ตอบอืม นอกจากพี่ชายจะไม่คุยแล้วยังหน้านิ่งสูดหายใจหนักๆฟืดฟาดอยู่หลายครั้ง จนเตี้ยชักจะหมดความอดทนก็เลยไม่คุยด้วย หันหน้าหนีมองไปนอกหน้าต่าง กะว่าจะมองอะไรไปเรื่อยเปื่อย สองข้างทางก็มีแต่ต้นอ้อยสูงทึบ รกมาก แล้วสายตาของเตี้ยก็ดันมองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวถึงกลางหลัง ใส่เสื้อสีเขียวอ่อนๆนั่งยองๆเอามือกอดเข่า ซบหน้าลงกับหัวเข่าอยู่ข้างทาง ที่มองเห็นก็เพราะแสงไฟหน้ารถสาดไปพอดี เตี้ยเลยเผลอร้องเฮ้ยออกมาดังมาก พอหันมองตามจนรถแล่นผ่านไปเขาก็ยังไม่เงยหน้าขึ้นมาอีก เตี้ยหันไปหาพี่ชายกะจะบอกว่า จอดให้เขาไปด้วยดีไหม คงเป็นชาวบ้านแถวนี้มานั่งรอใครมารับหรือเปล่าเลยเผลอหลับ เตี้ยคิดในใจยังไม่ทันได้อ้าปากบอกพี่ชาย พี่ชายก็พูดออกมาก่อนเลยว่า อย่าพูด เตี้ยก็งงอะไรวะ ปกติพี่ชายเป็นคนที่มีน้ำใจ ทำไมวันนี้ใจแคบจังวะ คิดแค่นั้นเตี้ยก็สะบัดหน้าหันไปทางหน้าต่าง และก็มองข้างนอกตามเดิม แต่สิ่งที่เตี้ยเห็นข้างหน้าเนี่ย คือผู้หญิงคนเดิม นั่งอยู่ท่าเดิม ตอนนั้นก็เอะใจแล้วว่าเฮ้ย แล้วแกมานั่งตรงนี้อีกได้ยังไงวะ พอถึงตรงนี้เตี้ยนี่ขนลุกซู่ขึ้นมาเลย คิดว่าไม่ใช่ละ หันหน้ามาทางพี่ชายก็เห็นพี่ชายนั่งหน้าซีด ตาก็มองไปข้างหน้าเหมือนตั้งใจขับรถมากๆจากนั้นพี่ชายก็พูดเบาๆว่า พี่เห็นแล้วไม่ต้องพูดอะไรต่อ พอจบคำพี่ชายแค่นั้นแหละ กระบะหลังรถนี่วูบลงเหมือนมีของหนักๆตกใส่ ส่วนเตี้ยก็นั่งตัวสั่นน้ำตาไหลเลย รู้สึกเลยว่ารถมันหนักมาก เหมือนเวลาเราบรรทุกของหนักๆเต็มหลังกระบะเลย รถก็ช้าลงมาก ขนาดไม่ใช่คนขับยังรู้สึกได้ เตี้ยก็นั่งหลับตาร้องไห้ ความรู้สึกตอนนั้นคือมันนานมาก กลัวจนจะฉี่ราด ส่วนพี่ชายก็คอยพูดปลอบเบาๆ อย่าร้องอย่าร้อง ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ก็พูดไปต่างๆนานา จากนั้นไม่นานรถก็เหมือนเบาวืดขึ้นมาเลย พอเตี้ยลืมตาขึ้นดูถึงรู้ว่าจะเข้าเขตหมู่บ้านของเตี้ยแล้ว มองทางพี่ชายก็เห็นแกนั่งมองหน้าเตี้ยบ่อยๆ พร้อมกับบอกว่าไม่มีอะไรแล้ว พอถึงบ้านเท่านั้นแหละ เตี้ยก็เปิดประตูรถวิ่งไปหาแม่ทันที แม่ก็ยังนั่งรออยู่กับพี่ชายคนโตและพี่สะใภ้ เตี้ยวิ่งไปกอดแม่เอาแต่ร้องไห้อย่างเดียว พี่ชายคนโตก็เดินไปหิ้งพระ เอาฝ้ายมาให้แม่ผูกข้อมือเรียกขวัญให้เตี้ย ก่อนจะหันไปพูดกับพี่ชายคนรองว่า เจอเหรอ พี่ชายคนรองก็พยักหน้าบอก จะเหลือเหรอ พี่สะใภ้ก็ถามว่าเจอยังไง เตี้ยก็เล่าให้ฟังว่าเห็นผู้หญิงคนเดียวกันนั่งกอดเข่าอยู่ข้างทางสองครั้ง แล้วอยู่ๆรถก็วูบหนักๆ เหมือนรถบรรทุกของเป็นตันๆ พอเล่าจบก็ได้ยินพี่ชายคนรองร้องว่าโอ๊ย แค่นั่งกอดเข่าข้างทางสองครั้งแกยังร้องไห้ขนาดนี้ ถ้าเห็นเอาหน้าแนบกระจกตั้งแต่ออกจากหมู่บ้านย่าเนี่ย แถมยังแลบลิ้นเลียกระจกตลอดทางจนถึงทางเข้าหมู่บ้านเหมือนพี่เนี่ย แกไม่หัวใจวายตายเลยเหรอ จากนั้นพี่ชายคนโตก็เดินออกไปดูที่กระจกหน้าคนขับ และเดินกลับมาบอกเบาๆว่า ไอ้น้องชาย กระจกรถเองเนี่ยเอี่ยมอ่องจริงๆ พอเตี้ยได้ยินอย่างนั้น เตี้ยได้แต่นั่งอ้าปากค้าง พี่สะใภ้ก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อสามเดือนก่อน มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อพี่ผัน แกเป็นคนหมู่บ้านที่ย่าอยู่ แกออกไปดูไร่อ้อยของแก จากนั้นก็หายตัวไปเลย ชาวบ้านก็พากันตามหาอยู่หลายวันก็ไม่เจอ จนกระทั่งผ่านไปสี่วัน ชาวบ้านที่ออกไปไล่นาได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากไร่อ้อย จึงไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้ระดมคนออกมาช่วยกันตามหา ถึงรู้ว่าแกเนี่ยถูกฆ่าข่มขืนหมกไร่อ้อย นั่นยังไม่น่าสลดใจเท่ากับแกท้องในสี่เดือนแล้ว คนร้ายยังทำร้ายแกได้ลงคอ จนตอนนี้ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ ตั้งแต่นั้นมาแกก็เฮี้ยนหลอกคนที่ผ่านเส้นทางนั้นตลอด ชาวบ้านแถวนั้นพอหลังหกโมงเย็นก็ไม่มีใครใช้เส้นทางนั้น ชาวไร่ชาวนาต่างก็รีบกลับบ้านก่อนพระอาทิตย์ตกดิน พอได้ฟังแบบนั้นแล้วก็น่าโมโห คือไม่มีใครบอกเตี้ยเลยสักคน ถ้าเตี้ยรู้ก่อน คงยอมโดนแม่ด่าและนอนบ้านย่ายังดีกว่าโดนผีหลอกอีก นับตั้งแต่นั้นเตี้ยก็ไม่เคยผ่านเส้นทางนั้นอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ